สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
ถือกระตาเลาะลงทงอีกคือเก่านะค่ะไปเก็บเห็ดยามแล้งค่ะ เดือนมกราไปฮอดเดือนเมษาประมาณมีนาซะเนาะ
เมียนครับ
มกราฮอดมีนาเนี่ยค่ะ ได้เก็บเห็ดไปอีกยาวแน่นอนเนาะค่ะ แต่ว่ากะมองเก็บกันหน่อยใส่ความพยายามสูงเอาค่ะ นี่ล่ะจังสิล่ะมองละดอกพี่น้อง
อืมเนี่ยมาแล้ว
เห็ดยูคานะคะ
ดอกแรกแห้งมาแล้ว
เป็นรายได้ดีเลยเด้ค่ะคันได้หลายนะพี่น้องพอได้ใส่น้ำเพิ่นอยู่เด้ พอได้ใส่พอได้
อืมนั่นดอกน้อย
อันนั้นอยู่แกงขายเนี่ยโอ้พนญาติกันทอนไว้อยู่ยังไม่ได้แกงจากมือเนี่ย พี่น้องนี่เด้คอยหาเอาค่ะ
นี่พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว
นี่จังน้อยเพิ่นคอยมุกเด้อค่ะเห็ดชุดแรกยังบ่มุกหลาย เห็นบ่
นี่ครับอืมน้ำ
อันนี้เพิ่นบ่แห้งเพิ่นจืนอยู่ตลอด เนี่ยใหญ่สุดเลยเด้เนี่ยพี่น้อง บัดเพิ่นมุกมันหลับเพิ่นก็สิดอกใหญ่ดอกงาม จักหน่อย อ้อโอ้
อืม
บานละ
อ้าวมันมาแล้วครับ โอ้ดอกที่นี่นะงามนะ
นี่ค่ะ บานหมดละ เก็บไปเติมกันเพิ่นก็ออกซุมนี้ล่ะ ถือว่าหมองไปจุ่มกะ บานเพอเวอร์อยู่ก็ได้เต็มกับตาแล้ว ออกมาเป็นไข่ก็มีเด้อค่ะ ไม่ได้เป็นดอกเด้ออันนี้นะ ไม่ยังก็เป็นตาเสื้อเพิ่นเนาะนะ
นี่
เด้อ ปูรูอยู่ สิตายละอัน เพิ่นสิแห้งตาย ตืมตอนกันต่อเด้ อืมงามแต่เนี่ยมึงเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่
มันบานแล้วตัวนี้
เพิ่นก็สิบานได้อยู่แต่ว่า คันออกแล้วเฮาก็เอาโลดค่ะ ดอกน้อยก็แกงแซ่บไปแบบนอกน้อย พื้นเพเพิ่นก็ยังบ่ได้ใหญ่หลายเนาะ อืมเป็นเงาดีอยู่เด้อเอ้ย ขนาดเสื้อไม่ไหมน่ะเป็นเงาดีดี อืม นี่ตองแล้วก็เอาลงไปแล้วหน่อย ตื้มตื้มกัน ดอกน้อยๆพี่น้อง
บานแล้วจนบานแล้ว
แต่ว่าย่านเพิ่นแห้งตาย กำลังงามอ่ะ อยู่พุบอยู่ เด็ดอกนี้ไง ดอกที่ใหญ่นี่ อืม มุกดีปะ ดอกสิมีสิทธิ์จะใหญ่ขึ้นเดียดิเนี่ย อืม นี่ให้งาม โอ้พี่น้อง ถึงใดเดียว อืม อืม
ลาบบางนี้นะตอนนี้
โอ้ย ลาบกระแสบแกงกระแสบ เห็ดซุมื้อนี้ ผลหมากก็ยังนี่พี่น้อง
งามๆครับไป
น้อยหลายก็ซึมก็บ่อยากเฮ็ดเพิ่นหัก จริงๆก็อยากเก็บดอกบานพุ่นละ จุ่มนี่ซอยนี่ พี่น้องเบิ่ง
น้องเบิ้งครับ
จากดอกเถอะว่า
นับบ่ได้ครับงามไร เนี่ยดอกสีงามที่บานเลยนี่นั่นเด้อเนาะ
อืม
เพิ่นยังบ่ค่อยมุกปานไหนครับ
ก็เก็บได้แต่ว่ากะ คันแม่นว่าเพิ่นบานมันก็ได้หลายเติมตอนเนาะแต่ว่ามันจังซี่มันก็แซ่บสุดยอดพุ่นแหละ เนี่ย บานกาเว้ย
ปลูกไว้ไปเด้อ
อืม บานกาเป็นกอเป็นกออยู่
เพิ่นยังบ่ใหญ่เนาะเสื้อเนาะ เสื้อถึงจุ่มมือ
มอละเพิ่นก็อันนี้เพิ่นดก เนี่ยแต่อันนั้น
พันดกพันมุกติ
อืม พันดกพุ่นนะ การล้างเห็ดอันนี้ อืม อืม
งามครับ แม่นหยังนี่เป็น
เห็ดอยู่นี่เป็นโขเป็นโขพุ่นนะพี่น้องโอ้
โอ้
โห
หมานครับหมานอย่างยาวเลยอย่างยาว
ตายตายตายมันมันเดี๋ยวกระตากันกระเดืออีหลีเนี่ยพี่น้องพุ่นนะ ตายไปเลยมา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 
หมานนี่ครับคุณงามเลย
อืม ในตะดอกตุมุที่มีอยู่นี่น้อย มันจะเกิดนะ โอ้แยกไปพอเพิ่นกันนะ ต้มก้อยคือสิเลิศอยู่เนี่ย เนาะ
เพียงไปขายอีกก็
<laughs> ไม่ได้กินจักเทื่อ อดละว่า เมื่อวันว่าไม่ได้กินจักเทื่อดอกก็อยากอยู่แต่ว่าก็อดเอา
อดเอา
อยากขายหลายกว่าอยากกิน
อยากให้บ้านเป็นอีกทีมนะครับ
อืม
งามดีเนาะ
งาม ถ้าบานกับบานบ่ใหญ่แต่ว่าก็สิได้หลายเติมกว่านี้อยู่ ว้าย นั่นบ่
กรอบเนาะ
เพิ่นกรอบ ให้พี่น้องเบิ่งในพุ่นน่ะ เนี่ย
ขึ้นมาเป็นเงาครับขึ้นมาเป็นเงา
เด้ขากัดซ้ำนี่ล่ะค่ะถึงว่าบานมากับเตี้ยๆดอกก็สิเป็นจุบพุบจุ่มกันอยู่แล้วดิเนี่ย บ่ได้ว่าจะอันแยกกันเด้ เห็นบ่ขาอ่อนโกน เพิ่นยังบ่ได้อัน มุกคัก นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นตุมุติมิแม่นอีหลี มาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อืมยังเบิดครับพุ่นไหลเลยครับไหลเลย
โอ้โอ้โอ้เกือบพูดกับบ่ได้ลงมานึกว่าสิบ่มีเห็ด
น้ำไหล อืม เพิ่นว่าเขาบอกตายีไหมตายีไหมย่านบ่หมานครับ
<laughs> ในคอมเมนต์พี่น้องผมนะเอากระต่ายใหญ่มามันถือว่าสะดวกค่ะ บางที่อ่ะช่วงเห็ดมันบ่หลายมองจุดหมายปลายทางเขาน่ะมันบ่หลายสะสมกันได้ว่าเอากระต่ายน้อยนี่ล่ะถือง่าย ถือง่ายถือคล่อง อืม
อืมสอนนี่ครับ งามหลาย
ซ่อมไปน้ำเด้อพี่น้อง
ไปฮอดบ้าน
อืม
ล่างแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นสิอันหัก เก็บเห็ด เก็บเพื่อความสุขเจ้าของน้ำเนี่ยค่ะ มันเก็บอันนั้นหลายคือยามฝนนี่ต้องฟ้าวเก็บเพราะว่ายามนั้น อันหยังก็มันหลาย
นี่
หลายเป้าหมายอีกเนาะเถอะเนาะ
เพราะ
หลายหมองจะไป
เพราะมันเกิดน้ำโคกนั่นน่ะฝน
แม่นเพิ่นเกิดน้ำโคก
อันนี้เกิดแต่น้ำหน้าปัง
อันนี้เขาก็มีเป้าหมายไปหลายอยู่แต่ว่าการเก็บงามสาวเสริมก็มีความสุข คือจังสาวเสริมไปเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะช่องใดเพิ่นเก็บเห็ดงามๆสาวเสริมก็มีความสุขแล้วก็อยากเบิ่งแล้วก็ติดตาม
อืมตัดเอาตัดเอาเนาะ
ก็เป็นเห็ดจุ่มกันหอมหอมเห็ดซุมื้อนี้น่ะ บ่ได้เป็นคิ้วๆคือแต่แม่ว่าตะกี้น่ะกดว่าลกออกมาคิ้วคิ้ว
ปรากฏว่าที่ที่
ปรากฏว่าดอกว่า
เหยียบนี่เหยียบนี่
คือว่าจะจำว่า กินเก่าเพิ่นล่ะ หรือว่าด้วยสภาพอากาศก็บ่รู้คือกันล่ะ โอ้ต้องเป็นเสื้อออกมาใหม่โดยตรงเลย อืม ดูพี่น้อง
มันบ่เปิดดีครับ
เฮีย
ใหญ่ยาวอีกครับ อืม
อืม
เกิดไปที่นั่นยาวอีกเด้อครับ
ขุดเบิ่ง ขุดเบิ่งคันเกิดอยู่ในร่องคูอันนั้นหมดนี่ ร่องน้ำนี่แม่น ได้แกงใหญ่เลยล่ะ เฮีย เห็นบ่ สีจังสิเริ่มจะเปลี่ยน
เปลี่ยนละ
แต่บางทีก็ย่านเพิ่นบ่ใหญ่
กันแล้วดิ
แต่ว่าก็บ่แม่นบ่บางทีก็จงบ่ได้
นี่
ตรงนี้ออกดี อืม จ้ะพอกระเถิน
นี่
ออกใหม่ๆพี่น้อง อืม นี่ อืมอันนี้ก็งามเอ้ยเห็นน้ำกันแล้วก็ฮู้น้ำกันเด้สองคนเฮา
อืมส่วนนี้ จุ่ม
สองคนสาวเสริมกันเด้ เห็นแล้วก็ฮู้น้ำกัน
จุ่มเดียวงามดีเนาะ
มามามาพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำสาวเสริม ดู โอ้ย
อืม
พี่ก่อนซะ เราเอามดเนี่ยค่ะตั้งแต่ ก็เป็นเห็ดมด
ปาดเลยเธอ
โอ้
อืมนั่นแหละ
มาแกะออก โอ้ สวยมาก สามดอกนี้ปุ่นนะ
สีนี่เปลี่ยนละ
ตายแล้วเนี่ยแล้วเด็กใหญ่ดิเนี่ย มันสีกับสีใหญ่อยู่ อืม หักนี่ อืม เพิ่นอยากเกิดออกมาเป็นไข่เอาดิ อืม
ขางามเลย
ขางามเลยตัวนี้ อืม ดิเอ้ยมึงดูเสื้อเพิ่นน่ะ มีดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง อืม พี่น้องนี่ดิ ทุมุที่มีกำลังเกิดค่ะ ไหนๆดำไปเบิ้งร่องนั่นสมๆก็เลยลองย่างมาร่องนี้ สอง เอาละพอกระเทินมันไก่ สามโอ้ยตาย สามดอกค่ะโอ้งามอยู่เถอะเด้เด้อีกนะ ดอกนี้ไงละตัวนี้ อืม สอน เนี่ยขันออกก็ลองน้ำมันสิงามเลยดิ นี่สองดอกเหรอให้พี่น้องเบิ่งไกลๆมันเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเห็ดเด้ มาเบิ่งดีๆ เฮีย
สี่สอง
ลุยน้ำเก็บเห็ด ปีนั้นได้กระตาหนึ่งพนลองเดียว
มันกำลังออก
อืม
เชือกกำลังเรียน อืมงามเนาะ
หญ้านี่เป็นตัวน้ำเสือที่ดีเด้ดอกหนึ่งหันเห็นปะ อืม อืม ว่าแมง
แมง เออ
ทางนี้ก็เกิดออกมาอยู่ตัวนี้บัม
มาอยู่ปี
อืม อืม
งามเลยคุณ
จนบานแล้ว
บานงามอีก
มาเมื่อไหร่ก็ไม่เห็นบานก็ไม่เห็น อืม เด้อพี่น้อง
อยู่ในหูบ่
ยังว่าเสื้อมันจะอยู่ในร่องผู้เห็นเนาะ อืม
อืมอีกพี่
หรือเขาบ่ได้หรอเขาบ่เบิ่งคักบุ คิดว่าเพิ่นบ่ออกแล้วก็เลยบ่เบิ่งคัก พู้นน่ะ สามดอกงาม อืม ดูพี่น้อง เลาะขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นะเอานี่ออกก้อนนี้เนี่ย อันนี้เพิ่งได้ดอกบานเมื่อนึงนี่ตรงนี้ตะมุตะมิมึงดู เด้ อันนี้หัวตะติมาได้กุ้มนี่แหละค่ะเนี่ย มึงซุ้มนี่นะเขาเก็บมาเนี่ย
น้ำไหล
งามกระดอกป่ะพี่น้องเอ้ย ซ่อมดีๆมึงดูป่ะเนี่ย ต้มก้อยเนาะเนี่ยเนาะ ก้อยดอกนี้น้อยยังสะคือสิปุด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 กรอบกรอบดี อืม
เอารวมกันไว้เนาะ
เอาสอนนี่แล้วแม่นพ่นบานนี่เต็มกับตาค่ะ นี่ดอกบานเขา ดอกบานแห้งมากเด้จริงๆนะมากดอกบาน อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จะเสริมเสียไว้สักนี่แหละเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเสริมจะไปอีกไออำเภอหนึ่งเนาะไม่เป็นตำบลหนึ่ง
อ้อมไปก่อน
จะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องเด้อค่ะ